สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะคะ วันวาเลนไทน์นะคะ วันแห่งความรักนะคะนะคะอ้ำก็ขอพระเจ้านะคะอวยพรเพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ให้มีความสุขนะคะ อย่างครบบริบูรณ์เลยนะคะ ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ มีความสุขนะคะ แล้วก็คิดสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้สำเร็จนะคะ โดยง่ายแล้วก็ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ท่านใดนะคะที่เจ็บป่วยอยู่นะคะอ้ำก็ขอให้นะคะหายเจ็บหายป่วย ขอพระเจ้านะคะ รักษานะคะทุกๆท่านเลยนะคะ ให้หายเจ็บหายป่วยนะคะ แล้วก็นะคะให้มีเงินมีทองนะคะ หลั่งไหลเข้ามานะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมนะคะว่าแบ่งปันความรักนะคะ ให้กับคนที่เรารักด้วยนะคะ อาจจะหากุหลาบนะคะสักหนึ่งดอกนะคะ แล้วก็ไปบอกว่ารักนะคะ แค่นี้นะคะก็จะเติมเต็มนะคะให้ความสุขนะคะอย่างเต็มล้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะใส่ใจนะคะ บอกคนในครอบครัวของเราด้วยนะคะว่าด้วยรักแล้วก็ห่วงใยนะคะ เพื่อจะทำให้คนในครอบครัวของเรานะคะมีหัวใจที่เบ่งบานและก็มีความสุขมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะวันแห่งความรักนะคะอ้ำก็ขอพระเจ้านะคะอวยพรนะคะ เพื่อนๆนะคะทุกๆท่านเลยนะคะ ให้เต็มล้นและก็ครบบริบูรณ์นะคะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนขอให้มีความสุขนะคะมากมายนะคะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากบอกว่ารักๆทุกท่านเลยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจอ้ำเสมอมานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ส่งเสียงมานะคะ ก็กราบสวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกๆท่านเลย นะคะ สวัสดีค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ บ๊ายบายก่อนค่ะ